สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ พศ 2565 วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆมาฝึกการอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงหอนกฮูกณโรงเรียนมารีพิทักษ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สอนโดยคุณครูนริสรายาสาชัยค่ะ เด็กๆคะเราจะมาทบทวนการฝึกการอ่านออกเสียงท่องจำนะคะ ก่อนที่เราจะมีการประเมินพัฒนาการกันในวันข้างหน้านะคะ มาไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ กอไก่ กอไก่ เด็กๆออกเสียงตามคุณนุชได้เลยนะคะ ขอไข่ ขอไข่ ขอขวด ขอขวด คอควาย คอควาย คอคน คอคน คอระฆัง คอระฆัง งองู งองู จอจาน จอจาน ชอชิง ชอชิง ชอช้าง ชอช้าง ซอโซ่ ซอโซ่ ชอเชอ ชอเชอ ยอหญิง ยอหญิง ดอชดา ดอชดา ตอปะตัก ตอปะตัก ถอฐาน ถอฐาน ทอมณโฑ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า นอเณร ขอโทษทีค่ะ นอเณร ดอเด็ก ดอเด็ก ตอเต่า ตอเต่า ถอถุง ถอถุง ทอทหาร ทอทหาร ทอธง ทอธง นอหนู นอหนู ตัวต่อไปนะคะ บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลา ผอผึ้ง ผอ ผึ้ง ฝอฝา ฝอฝา พอพาน พอพาน ฟอฟัน ฟอฟัน พอสำเภา พอสำเภา มอม้า มอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์ ออกเสียงตามนะคะ และจำตัวพยัญชนะให้ได้ แล้วเราฝึกเขียนตรงหน้าจอตรงนี้ได้นะคะ เขียนตรงอากาศนะคะ ดูตามคุณนุชเนาะ รอเรือ รอเรือ ต่อไป ลอลิง ลอลิง วอแหวน วอแหวน สอศาลา สอศาลา สอฤๅษี สอฤๅษี สอเสือ สอเสือ หอหีบ หอหีบ ลอจุฬา ลอจุฬา ออ่าง ออ่าง และตัวสุดท้ายค่ะ ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก ถ้าเด็กๆฝึกอ่านฝึกท่องจำและฝึกเรียนจากหนังสือเรียนของเราภาษาไทยนะคะ และก็จากแบบฝึกอ่านที่คุณครูนุชแจกไป 2 ชุด คือแบบชุดที่ 1 และชุดที่ 2 เด็กๆก็จะสามารถท่องจำภาษาไทยพยัญชนะทั้ง 44 ตัวได้ พยัญชนะภาษาไทยมี 44 ตัวเด็กๆต้องจำให้ได้ทุกตัวนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านทุกวันเด็กๆก็จะทำได้ และเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งค่ะ แบบฝึกหัดจาก Live Worksheet นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำจากลิงก์ที่คุณนุชส่งไปในกลุ่มนะคะ ก็คือการโยงเส้นจับคู่ภาพพยัญชนะที่สัมพันธ์กับภาพนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพพยัญชนะนะคะ ที่สัมพันธ์กับภาพ ใครตอบได้ใครทำเองเก่งมากค่ะสำหรับวันนี้ครูนุชขอฝากการฝึกอ่านฝึกท่องจำพยัญชนะภาษาไทยทั้ง 44 ตัว ในคลิปลิงก์ของคุณครู หรือช่อง YouTube ของโรงเรียนนะคะ เด็กๆสามารถดูได้อาจจะและดูย้อนหลังได้ในคลิปโน้ตของเรานะคะ คุณนุชจะทำโน้ตไว้ให้เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย